สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนครับผม มาเบิ่งเข้าเจ้าตึกปลาพี่น้อง ฝนตกมื้อคืน ฝนตกแห้ง พ่นน้ำเต็มท่งเต็มท่าอยู่พุ่น คลิปที่สองครับผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ยายเราตึกปลาอุ้ยโดดโดดโดด โอ้ โอ้ ตึก กุ้งตึกซิ่วพี่น้องว่ามันตึกปลาใหญ่ดอกมันห่วยน้อย นี่บ่ใหญ่ โอ้ โอ้ สะดุ้งสะดุ้งข่อยมันนั่น
เป็นไร
มันอัน ขาบ่มี บ่ทันได้เฮ็ดขาใส่อยู่
ขา ขาน้อยขาอ่อน สาขาหาเอาน้ำกบไผ่นั่น
อ้าว ยกอีกรุ่นอีกพี่น้อง อุ้ยไปแล้วตัวนึง
เต็มพูดเถอะ ว่าถือกันเห็นแม่เนาะ แต่ปลาดุกใหญ่ที่มันเศร้า
ที่
นี่นั่น แม่มันบ่มีดอก
โอ้
แม่ออก
เนี่ยออกแล้ว ตึกปลาน้อยครับผม
ก็ได้ก็ได้
เริ่มอีก ยกที่สองอีก ชึบชึบโดดบ่โดดบ่
ฆ่ากันบ่
โดดบ่
มันบ่ค่อยมีไง อืม
ผ่านไปแล้วครับ
อืมดอกนี้ เขาลงทางใต้บ่สุคนมันเห็นบ่
อืม อืม
แม่ลืมผาม่านห้องขาเนาะ
สะ
ผาดาบ
สะดุ้งน้ำไหลต้องตกตึกไว้ไว้พุ่นเดนั่นเดนั่นเด โอ้ยสะดุ้งยัก ยักขาดเด้อ พุ่นเดอู้สองโตเลยพี่น้อง
ยี่ตัว
ปลาน้อยปลาไข่พร้อมที่นี่ ถึงว่าน้อยก็ไข่ที่นี่ โอ้ อ่า
เพิ่นสิเห็นแม่บ่ล่ะบอย
ฮะ
เพิ่นเห็นแม่บ่
ว่ามันก็เห็นเจ้าเทะเลอพุ่นแหล้วเนาะ
เป็นหยังจะให้เห็นแม่ อ้าว
นางเอกอยากอายออกกล้องบัดนี้เอา บ่เห็นดอกยายเห็นแต่ทางหลังนี่ล่ะ เห็นแต่หลังเจ้าล่ะยาย นี่
แย่งมานี่ก็
แต่เอาเจ้าก็อย่าเหลียวหน้ามามันเนาะเนาะ
นี่โอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ย อันนั้น
รอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง
อันนั้นมีผาดาบมันหนึ่งมันมันไอ้
ลุ้นอีกครับ
เนาะ
ฮึบ
เจ็บ
โอ้ผิดแต่บ่มีแนวเท่ายายเจ้าคือบ่เอาสินเอาผ้าด้ามมานำ
แม่นั่นน่ะลืม เขาจะลืมผาดาม ทุกมือทุกเที่ยเขามามันเรียกผาดาม
โอ้นั่นดีนั่นดีนั่นดีปลาหยัง
นั่นดิ โอ้ยออกแล้วตัวนึงบ่อยเนาะ
โอ้ สะดุ้งขาดโพดมันก็ออกตัว
สะดุ้งคือขาดตัว โอ้ยสะดุ้งขาดสะดุ้งขาด
ปลาขาวน้อยครับ
สะดุ้งขาด
ปลาขาวหยังปลาขาวไทยน้อย
สะดุ้งขาดตัวเนาะ
โอ้ อืมว่าคันคันสะดุ้งเส้นหานี่ของเจ้าเสียน
ได้
ได้สุดโตเลยดินี่
ได้คือของไม่ตัวปีนบ่
อือ
แต่บอกแล้วมาได้หลายเด้อ บ้านทันดอก มีเทียมาแม่กับผาดามมานำมานี่เพิ่นลืมผาดาม อันนี้ฟ้าวหลาย
น้ำลักมากครับพี่น้องคุณ น้ำกำลังไหลมา น้ำไหลเนาะ
หนูมีในห้องขา
ซื้อ
เนี่ยบ่ย้อนหนูปานนี้ดิแต่ปกติ
อุ้ย
เนี่ยตัวนี้มันมันมีบัตรมันมี
บัดนี้ฟ้าวครับบัดนี้
เห็นเนาะ
พี่น้องเบิ่ง
จางบ่ถือก็เห็นนี่ยังถือ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับ สดสดร้อนร้อน
เปียก มันมีทำลูก
มีอีกปะ
บ่
ฟ้าว
มันมีเลย
นั่นดีนั่นดีนั่นดีปลาน้อยปลาน้อย นั่นดีซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่คือแต่สมัยตะกี้ตะก่อนตะพอตะเมียเฮาแล้วปลาเนาะ อึดอยากอึดอึดอึดอยาก อุ้ย ไปซ้ำนี่แหละผู้เฒ่าเนาะเอาไปหมก กินกับป่นกับแก้ว เก็บผักเก็บหญ้าน้ำมูนี่แล้ว กินกับป่นกับแก้ว เอา
ตื้อ
เริ่มอีกแล้ว โดดบ่
บ่โดด นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจำเลย
นั่นนี่โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วอู้อู้ โอ
ส้อง
สองตัวเลย โอ้เพิ่นคือถือกหม่องแต่ว่ามื้อนี้แหม
เอา
ส่วนสิคำสิบ่ได้หลายอยู่บ่ยาย โอ้ คุณยายประจำคุ้มหมู่สามครับ ว่าแตาน้ำว่าแตาฝนตกซอแซเราสิออกมานั่งประจำหม่องโลด
ยายกอบว่านะว่าว่ายายกอบหมด
ยายกอม
กัน เออกอง
<laughs> ยายกอมประจำหมู่สาม
เอาคือ นี่เลย
ว่าแต่ฝนตกเราสิมาโลดดอก เห็นเราโลดพอบ่อยู่ห้วยโลด
ใจสิ
อืม
ว่ามาเดียว
จักหน้อยคนก็สิลังมาพี่น้อง คนก็สิมาน้ำสายห้วยนี่ล่ะลังรวยรวยมาเขาเจ้าก็สิวางลงแต่ละหม่องละหม่อง ตึกไปเรื่อยๆ ปลากำลังขึ้นมาครับผม น้ำนี่ไหลลงทงหนองหานครับ ไหลลงทุ่งหนองหาน ทงหนองหานก็ไหลลงเขื่อนลำปาวครับ นี่มาอีก ปลามาจากทงหนองหานพุ่นครับนี่
สั่งบ่โดดตีไงเห็นแต่เนาะอ๋อฮะ
มีอีกปะ เนาะ
เห็นเนาะ
นั่นเด้นั่นเด้
กันห้องกันเนาะ
เอออุ้ยข่อยอยากตึกนี่
ฮะ แต่
ขาสะดุ้งข่อย
เออ
กำลังอั่น สิเฮ็ด
คือสบายมาคือบ่ลูก คือราคามันดี
อืม อ่าเอาลงคลองไปไปหมกมื้อแลงบัดนี้ จักหน่อยคนก็สิลังมาพี่น้องบัดนี้เขาเจ้าสิมาตึกน้ำสายห้วยนี่ล่ะ ตึกไป ตึกไปเรื่อยๆ สุดห้วยปัดพุ่นล่ะ บ่แม่นย่อตลอดเดะพี่น้องเราต้องตั้งไว้ ตั้งไว้โดนโดน
พอแล้ว
เริ่ม
ถามว่าถือกระดุมใหญ่จังนะ
สวดโอ้ย ถึกปลาใหญ่ถึกนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้โอ้ยออกแล้ว
จุดเอาเอาเอา ออกบ่ ออกบ่ออกอยู่ดีมันเนาะ
ออกแล้ว
ออกอยู่ตัว
บ่ออกบ่ออกเด้
น้อยนึงเอ้ยตัวน้อยนึงบัด
โอ้ยตัวนั้นออกตัวนี้บ่ออก สะดุ้งปลาน้อยครับพี่น้องเพราะมันสะดุ้งปลาใหญ่ ถืกแต่ปลาน้อย ปลาใหญ่จักหน่อยจังสิมาถืก ปลากำลังขึ้นมาครับผม อึ๊บ เอาจะมันสิดใส่เราแห้งเนาะ โอ้ยายก่อมหมู่สามเราคือจังตึกหมันแท้
โอ้ยคนสิเห็นแล้วบ่ นุ่งกะนุ่งสูง โอ้
เอาอันเจ้าตั้งบ่คิดพ้อเอาศีลมาติยาย
บ่คือพ่อทุเที่ยวพระดาม้มา
โอ ยมาตึกปลาจากต้องเอาศีลพระดามมาแล้วเนาะ
อันนี้มามาเลยแม่น มาฮอดปีมันนี่ว่าซั่นว่า ลืมพระดาม
คันบ่มีแนวเฒ่ามันนั่น
เจ็บขา
มันมันยากมันมันใหญ่มันเป็นตาญ้อ
ก็บ่มีอะไรมันอยู่
มันเป็นตาได้ทื่นไหมคันยามนั้นเราสิได้ทื่นบ่ล่ะ
มัน ถือแห้งด้วยหน่อย แล้วพอถือ เส้นตัวเส้น
ทื่นแรงตั่วเนาะย้านมันโดดหนีเนาะ
เอขานี่ไป นี่บ่ ต่างบ่ปัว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 ขึ้นมาเนาะ โอ้ย นี่บ่ บ่มีซ้ำบ่
ฟ้าวอีก
เอาขึ้นยุงมัน นี่ก็เลยบ่ มันไหลแห้งพุ่นเนาะ
นั่นเด้นั่นเด้โดดแล้วโดดแล้ว
นี่ นี่
โดดแล้วโดดแล้ว
ตัวเดียว
มีตัวเดียว
ใครดีเนาะ ปล่อยใจอยู่
ปลาไข่ ปลากำลังขึ้นมาครับพี่น้องปลาถืกน้ำไหม เจ้าน้อยสิโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา น้ำหัวกะมาครับผม น้ำหัวกะไหลมานี่ครับ
เน็ต ย่อดีคือหยังเนาะ
ซึบซึบซึบ
เห็นบ่ นั่นดิ
นั่นเด่นเด่นนั่นเด่
นี่ปลากระเดือก
รอลุ้นรอลุ้น
ปลากระเดือกปลากระเดือก
ปลากระดี
โอ้โห
ปลากระดีบ่ต้องเอา
ปลาน่ะไม่เอา
เอาอยู่ป่ะ
เอาไปใส่
ไปใส่ห้องน้ำ
อือ
ให้มันกินแมงแง่ง
เฮ้ยหลายที่หยัง ที่ได้อยู่ได้ก็มาเอา นั่นมันหมอมาตรวจ เอาบัตรไปเรื่องจำเรื่องจำ ขาดขาดหน้าได้สวยๆเยอะ
แต่เย็ดตนผู้เพิ่น ถ่ายเขาใหม่ๆเนาะ เอา
ขายบ่ถึงสองหน้าดิหมู่บ้าน
โดดให้เบิ่งกันนะ
บ่มีซ้ำ มาโดน
บ่มีบ่มี
บ่เลี้ยงปลา ปลาที่เบิดไว้
อ่า คลิปหน้าคลิปในพี่น้อง สิถ่ายพี่น้องเบิ่งกันมันถือตอนนี้น้ำกำลังมาใหม่ ปลากำลังสิขึ้นมา จากน้อยคนมาผมสิ ถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หมอลำบอยแฟนเพจครับผม